จากกรณีที่ดาบตำรวจเจริญจันทรักษ์ผบ.หมู่จราจรสภ.เมืองอุดรธานีค่ะได้โพสต์คลิปวิดีโอและข้อความใน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวว่าได้ช่วยเหลือชายคนหนึ่งค่ะที่กำลังคุ้ยหาเศษอาหารในถังขยะ เมื่อสอบถามนะคะจึงรู้ว่ายังไม่กินข้าวดาบตำรวจท่านนี้ค่ะจึงได้ซื้อบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปให้หกถ้วยซึ่งหลังจากคลิปนี้เผยแพร่ออกไปนะคะก็ได้มีคนเข้าไปแสดงความคิดเห็นชื่นชมกันเป็นจำนวนมาก ผู้สื่อข่าวก็ได้เดินทางไปที่สวนสาธารณะหนองประจักษ์ด้านหลังสำนักงานองค์การบริหารส่วนจังหวัดถนนเทสาพบกับดาบตำรวจเจริญจันทรักษ์ผบ.หมู่งานจราจรสภ.เมืองอุดรธานีค่ะ ได้พาไปดูบริเวณถังขยะที่พบชายเร่ร่อนเดินมาหาของกิน ซึ่งดาบตำรวจเจริญค่ะบอกว่าเวลาประมาณ ยี่สิบนาฬิกาของวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมที่ผ่านมาตนได้มาออกกำลังกายที่สวนสาธารณะหนองประจักษ์แล้วก็ได้เห็นชายเร่ร่อนค่ะยืนอยู่ที่ถังขยะเลือกหาเศษอาหารเมื่อตนเห็นนะคะก็ได้เดินเข้าไปพูดคุยแล้วก็ได้บอกให้เขาค่ะทิ้งถุงใส่อาหารลงถังไปจะพาไปซื้ออาหารใหม่ให้กิน ซึ่งตนรู้สึกจุกที่อกที่น้องเขาบอกว่ายังไม่ได้กินอะไรเลยจึงได้พาน้องเขาไปซื้อบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปที่ร้านขายของใกล้ๆกันค่ะเพื่อที่จะได้ให้น้องได้กินประทังความหิวไปก่อนแล้วก็ได้ซื้อเพิ่มให้น้องอีกจำนวนหนึ่งเดี๋ยวเราไปฟังดาบเจริญเล่าถึงเหตุการณ์ในวันนั้นกันค่ะ
เลือกถุงที่มีอาหารอยู่แล้วครับ
อืม
ก็เราก็เห็นมาแต่ไกลแล้วแหละเราก็มองมาแต่ไกลแล้วก็เห็นเขาเลือกสักพักหนึ่งแล้วก็เลือกถุงที่มันมีเศษอาหาร
อืมถุงที่มีอาหารอยู่แล้ว อืม เขาทำไงเขาทานเลยเหรือครับหรือว่าไง
ก็เอามาดมก่อนครับมาดมว่ามันเหมือนกับเรามาดูที่ว่าเออมันเสียไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม อืม ครับแล้วหลังจากที่เราเห็นภาพแบบนี้แล้วคิด